สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ฮ๊อดดี้กะ มารีวิวการใช้ชีวิต มื้อแรกที่สิได้มานอนอยู่ บ้านพักสาวน้อยลำเพลินโชว์ เนาะ เนี่ยครับ รถฮ๊อดดี้จอดอยู่นี่กับรถหกล้อ เนาะ มองตำแหน่งก็คือ ตรงศาลนะครับศาลพระภูมิติดกับ ถนน นี่รถแล่นวืด เนาะ พอดีมาจอดนอนอยู่นี่นี่พี่น้องเขา นี่ ส่วนข้างหลัง เป็นจังได พูนบ้านใหญ่เวทีอยู่พุ่นครับเนาะ ถามว่าเป็นหยังฮ๊อดดี้คือบ่ไปนอนอยู่พุ่น คือบ่ไปนอนอยู่พุ่นใกล้ๆบ้านใหญ่เนาะ คือบ่ไปนอนอยู่ใกล้เพิ่นพุ่นไปอยู่ครับสิไปอยู่ <laughs> ถ่ายคลิปแล้วก็สิไปแล้วนะครับผมเพราะว่า มาเติมน้ำ มาจอดจอดอยู่นี่ตรงเว้น เหมือดจังหน่อยเด้อพี่น้องเฮา เป็นหยังฮ๊อดดี้คือ ได้มาจอดอยู่นี่ ตอนแรกว่าสิ จอดนอนอยู่นี่เลยแหละครับผม เนี่ย กินใกล้ถนนโพดนี่บ้านบอสนะครับเนาะอันนี้บ้านบอสบ้านใหญ่เนาะครับนี่ บ้านบอสโจอยู่ตรงนี้ พูนโดมอยู่พุ่นนะครับเนาะพุ่นนะ โดมโดมอยู่พุ่นไกลๆพุ่นนะ เหมือดจักหน่อย ฟังทางนี้ก็สิเป็นรถรถจอดเลี่ยงไล่ไปนะครับผม ยาวไปพุ่นเลยพุ่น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  ยาวไปพุ่นจนว่าไปฮอดบ้านอาจารย์ดนตรี นะครับ แล้วเป็นหยังฮ๊อดดี้คือ <laughs> คือบ่เขาไปอยู่ทางในเนาะ ฮ๊อดดี้คิดหน่อยคิดใหญ่อยู่ครับว่าสินอนอยู่นี่แต่ว่ามันเงียบดี สงบดี เข้าไปในรถแล้วก็บ่มีหยังนะครับเนาะ แต่ว่า การที่มาอยู่นี่ อยู่ไกลโอ้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหมอันที่ไปอยู่โดม สายไปสายมาเวียนหัวอย่างหน่อยพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยครับผม การที่มาอยู่โดม มันก็ดีอย่างหนึ่งมันใกล้ห้องน้ำ <laughs> มันใกล้ห้องน้ำเวลาเขาลุกเข้าห้องน้ำย่ำย่ำขึ้นย่ำเด็กนะครับเนาะ โอ้หอนเนี่ย เป็นหยังคือว่าไปถ่ายคอนเทนต์อยู่อยู่หม่องเพิ่นซ้อม พอเพิ่นแกะเพลง มันมีหลายอย่างที่ยังบ่ทันได้เปิดเผยฮอดดีก็เลยยันมันหลุดเนาะของเพิ่น ก็เลย มาจอดอยู่พี่อู้คุณหมอลำสิงเสียงหมอลำสิงพี่น้องเขา เนี่ยครับอยู่ผู้เดียวซะไปใส่ว่าอยู่ผู้เดียวซะ แต่ก่อนก็สิมีพี่เข็มเนาะ พี่เข็มซุ่มพี่เอกซุ่มยังอยู่ ในอาณาบริเวณตอนนี้เขาบ่ฮู้เลยว่ามีผู้ใดอยู่นะครับผม ส่วนอ่าคนเก่า ที่อยู่สาวน้อยเพชรแพงเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เข้าซ้อมนะครับเนาะเพิ่นก็แยกย้ายกันไป อยู่บ้านไผบ้านมันบางกลุ่มก็เช่าบ้านอยู่อยู่ในบ้านแพง ก็บ่ฮู้จักว่าผู้ใดอยู่ไสนะครับเนื่องจากว่า ฤดูกาลที่ผ่านมาฮ๊อดดี้ก็บ่ได้ไปกับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็เลยบ่ได้ฮู้จักว่าผู้ใดไปจังใดมาจังใดนะครับผมนั่นล่ะ วันนี้ไปไปบ่ถูกจักสิอยู่จังใดจักสิไปจังใดพู้นรถฮอดจอดที่พุ่นพี่น้องครับ อยู่ นี่อยู่ทัดรถคันนี้ติดถนนเลย ว่าสินอนอยู่หันบอกกับน้องปอมแปมแล้วว่าสินอนอยู่หัน แต่ว่ามาคิดไปคิดมาแล้วว่าห้าเทื่อลุกเข้าห้องน้ำยามกลางคืน เฮ็ดจั่งใด ลืมข้าว อาจจะยับเข้ามา อยู่ใกล้ๆมอ มอมอใกล้ๆใกล้ๆโดมจักหน่อยเพราะว่าหนึ่งมีห้องน้ำ สองมีหมู่เนาะ ถามว่านอนดึกบ่ ดึกทุกมื้ออยู่แล้ว โอ้ เนี่ยครับ เวที ยังตั้งอยู่บ่เห็นบ่เห็น <laughs> บ่เห็นพี่น้องบ่เห็นนั่นล่ะมันเป็นจังซั่น อยู่นี่ก็แล้วกันเนาะครับเนาะเดี๋ยวถ่ายคลิปนี้แล้วฮอดดี้ก็สิไปยับรถเข้ามา ยับรถเข้ามาอยู่ ใกล้ๆเนาะ เข้าไปนั่งอยู่ศาลาดีกว่า มันเป็นจังซั่นเนี่ยบ่มีไผเลยนะครับผมได้ยินผมแปมว่ามันมี พี่ๆคอนวอยที่เพิ่นบ่ได้กลับบ้านแต่ว่าเพิ่นนอนอยู่นำรถเนี่ยมีอยู่ สังเกตเบิ่งเอา ถ้ามีสายไฟไปแสดงว่ามีถ้าบ่มีสายไฟไปแสดงว่าบ่มีนะครับผม แล้วผมเห็นอยู่คนหนึ่งวางวางเว้น เขามานั่งอยู่ในนี่แล้วกันเนาะ โอ้พี่น้องเฮา พอดีกะ จักสิว่าจั่งใดเนาะ ตอนกลางเว้นกะ มีหมู่คนย่างไกลไปไกลมา ก็พออยู่อยู่พอตกแลงมาคือเป็นแบบ วังเวงเป็น เหงาหงอยเป็นบ่มีหมู่แหมจักสิเฮ็ดจั่งใดยังว่าฮอดดีคิดอยู่นี่ว่า ฮือเนาะเฮ็ดจั่งใดเนาะ สิอยู่ได้บ่เนาะหมายถึงว่าเพิ่นบ่ทันได้นัดเข้ามาซ้อมนะครับแต่ว่าฮอดดี้เข้ามาก่อนก็อยากมาถ่ายคอนเทนต์นำหมู่ ยายไล่แหน่นำน้องบอมแปมจังซี้นะครับแต่เขาเจ้าอยู่ในพู้นเขาเจ้าเช่าห้องพักอยู่อยู่ในบ้านแพงนะครับผม บัดนี้ เจ้าของเพิ่นอยู่พี่ผู้เดียวนะบ่บ่ได้มีห้องพักบ้านพักคือจั่งหมู่ ก็เลยสิได้อยู่นี่นะครับผมหาเทื่อเบิ่งก่อนอยู่ไปว่ามื้อสองมื้อมันสิเป็นจั่งใดเนาะ มันสิโอเคบ่เฮาถ่ายคลิปไปแล้วสิมีคนเบิ่งฮอดบ่นะครับก็เอาเป็นว่า ยอดวิวพี่น้องเป็นตัวตัดสินก็แล้วกันเนาะตัดสินใจจั่งซั้นอีหลี เพราะว่าไหนๆมันก็ได้มาแล้วนะครับก็สิถ่ายเฮ็ดคอนเทนต์กับหมู่ดังความตั้งใจที่เจ้าของตั้งใจที่สิมาก่อนอันดับแรกนะครับผมได้เฮ็ดแล้วเบิ่งบ่เบิ่งเขาจังค่อยว่ากันหม้องหั้นเพราะว่าหนึ่งเพิ่นยังบ่ได้นัดเข้ามาซ้อมเด้ครับพี่น้องครับ นั่นล่ะ แล้วก็มีวี่แววว่าสิตอนแรกอะกำหนดการวันที่วันที่ห้าเนาะก็มีวี่แววว่าสิเลื่อนออกไปอีกนะครับผม ก็นั่นแหละมันเป็นจั่งซั้นแล้วฮอดดีลองเบิ่งก่อนว่าอยู่ไป สองสาม มื้อ สามมื้อสี่มื้อมันสิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะถ้าเทื่อมัน อ่าเป็นตาอยู่ มีหมู่มีพวก หลายขึ้นอยู่ไปแล้วมันโอเคขึ้นเพิ่นเข้ามาหลายคนแล้วก็สิอยู่ต่อนะครับผม ถ้าบ่มีหมู่ถ้าเป็นคืออย่างมื้อเนี่ย ฮอดดี้ก็บ่ฮู้จักว่าสิไปจั่งใดมั่งใดอาจสิกลับบ้านก่อนนะครับถ้ารอเพิ่นนัดมาซ้อมเทื่อเดียวเนาะก็สิได้กลับบ้านไปท่องก่อนร้องก่อนลำนำอยู่นี่ก็ท่องได้คือกันล่ะครับที่จริงแต่ว่ามันเป็นจังซี่แหมนี่มันเป็นคืออย่างพี่น้องเห็นเนี่ยก็สิอยู่จั่งใดเนาะนั่นล่ะครับมันก็เป็นจั่งซั้นตั้งใจเข้ามาเพราะว่านึกว่าลืมข้าวว่าวงหนึ่งเพิ่นก็อยู่ส่วนวงหนึ่งเนาะ <laughs> ลืมข้าวลืมข้าวแล้วก็พี่เข็มเราก็บ่ได้อยู่นี่นะครับเพิ่นก็ไปเฮ็ดวงเฮ็ดหยังของเพิ่นแล้วนะครับก็จักสิไปจั่งใดมาจั่งใดน้องบอมแปมก็สิได้พ้อกันแต่ยามมื้อเว้นนะครับผมตกแลงมากอะอยู่ซี่แล้วบ่มีหมู่แล้วน้องฟิล์มก็บ่ได้บ่ได้มานำแล้วนะครับถ้าหลานมาหลานก็คงสิได้ซ้อมเนาะก็ยังพอว่าสิมีหมู่เว้าหมู่คุยเดี๋ยวเบิ่งก่อนอีกมื้อสองมื้อหาเทื่ออยู่ไปแล้วมันลึงมันชินกับการรู้จักหม้องไปหม้องมาหม้องอยู่หม้องเซายามมื้อแลงเนาะฮอดดีก็คงสิไคกว่าเก่าอยู่ติพี่น้องว่าจั่งใดคิดคือฮอดดีบ่นั่นล่ะครับเนี่ยเบิ่งติล่ะพี่น้องเนี่ยบ้านบ้านบอนนะครับเนาะฮอดดีก็อยู่จังซี่ล่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะโอ้กล่องก็ได้ขากล่องนี่เสียงคู่เสียงอันนี้เพิ่นเว้าสิไปถ่ายคอนเทนต์อยู่ใกล้ๆก็เกรงใจเพิ่นเนาะนั่นล่ะครับเดี๋ยวเรามาถาเบิ่งว่ามื้ออื่นมื้อฮื้ออีกสามมื้อสิเป็นจั่งใดเนาะหรือบ่นั่นฮอดดีอาจสิเบิ่งก่อนมื้ออื่นมื้อฮื้อถ้าบ่คือฮอดดีอาจสิไปอิหยังก็ไปเฮ็ดรถเฮ็ดไฟเพราะระบบไฟฮอดดียังบ่ยังบ่เสถียรสำหรับไฟแสงสว่างที่ไปเฮ็ดมื้อนั้นแล้วมันมันมันบ่หายนะครับพี่น้องยังพึบๆพับๆอยู่ก็บ่บ่ค่อยมั่นใจปานใดบัดนี้ก็เลยสิให้ให้เวลาเจ้าของลองเบิ่งก่อนอีกจักสองมื้อสามมื้อเนาะถ้ามันโอเคไปได้ก็ม่วนกันต่อนะครับสำหรับการตั้งใจมาถ่ายคอนเทนต์ในมื้อนี้เนาะแต่ว่าคันมันบ่โอเคก็ต้องกลับไปตั้งหลักก่อนอยู่บ้านก่อนรอให้เพิ่นนัดจ่อมอมือนัดหมู่มาหลายๆเขาเจ้ามาอยู่สแตนบายอยู่บ้านพักทั้งเบิดจังซี่จังสิมาพร้อมหมู่ก็จักเป็นจังไดดอกผมก็หลงโหลหลงโหลดมาจัง <laughs> โอ้ยพอดีที่พี่ศักดิ์เองเพิ่นบ่ทันได้นัดเด้อพี่น้องเพิ่นบ่ทันได้นัดนะครับเพิ่นเอิ้นน้องๆแดนเซอร์นี่ล่ะอยู่ซ้อมอยู่นี่ล่ะเขามานั่งคุยมานั่งอันนี้เว้าจาเว้าอันนี้กันซื่อๆสำหรับน้องๆ New Gen เนาะครับแต่ว่าฮอดเบิดคืออยากมาซั่นเด้เห็นเพิ่นโพสต์เห็นเพิ่นถ่ายคลิปน้องปอมแปมแหน่ยายไล่แหน่เพิ่นถ่ายคลิปกันก็โอ้ยคือเป็นตาม่วนแท้ก็เลยเก็บเสื้อผ้าฟ้าวบึงมาเลยนะครับผมมาฮอดก็มาถ่ายนี่ล่ะคลิปที่สามเนาะของมื้อนี้ถ่ายศาสตร์สตาร์ทซ่าแหน่จักหน่อยมื้อนี้ครับพี่น้องเฮาเอาพ้อกันคลิปหน้าแล้วกันครับพี่น้องสวัสดีครับ